ค่ะเทศกาลชีซีวันที่สี่นะคะ เดี๋ยวนะ วันนี้เป็นอะไร ภารกิจหลัก เควส ความรักเทศกาลความรักสี่ กับผสานรักสี่ หายไปไหนอันหนึ่ง <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรแปลไปก่อน เราก็กลับมา ที่ เกาะที่เรารักนะคะ ตรงนี้มันมีมันสวยมากเลยมันมีวาร์ปไหมเนี่ย ค่ะ ไปคุยกับ ลิ่วเม้งซี ถ้อยคำที่ไพเราะและงดงามนั้นมาจากใจและถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเมื่อเวลาผ่านไป ใน ยุนเหมิงจี ยังมีใบไม้ที่หายไปใบหนึ่งไปคราวนี้ไปหาใบไม้ แล้วนางก็พูดซ้ำนะคะ แล้วเราก็ ยุ่นเหมิงจี ขาดบทกวีมากกว่านี้ไหม บทกวีหมิงเป็นมากกว่าการเขียนบทกวี หากชาอาเสียสามารถช่วยฉันป้อนข้อมูลและวนซ้ำได้ ฉันจะฉลาดขึ้นและมีประโยชน์มากขึ้น เช่าเฉียหมายหมายถึงเราเหรอเช่าเฉียเนี่ยช่วยได้หรือไม่ หมิงชี ไม่เพียงแต่สวมกระโปรงเล็กๆ แล้วแกไปยุ่งอะไรกับกระโปรงเขา ที่ต่างที่แตกต่างกันเท่านั้น แต่ยังดูเหมือนว่าจะทำงานหนักกว่าหุ่นเชิด จูชีตัวอื่นด้วย ฉันจะช่วยได้อย่างไร อาจารย์หลิวหยงของฉันกำลังจัดงานใหญ่ ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียง ฮีโร่หนุ่ม ลองคุยกับฉันและกำหนดแผนการเดินทางของคุณ ทางตอนใต้แม่น้ำแยงซี พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย อ่า อะไรเนี่ย มีควันจางๆ และสะพานแคบๆ มีบัวสีเขียวและแห้วสุก แสงเล็กๆ น้อยๆ ที่ลอยอยู่ทำให้เมามาย หมึกทุกตารางนิ้ว ก็สงสารหญ้า อ่ะ เลือกตอบนะคะ ตารางของฉันแน่นมาก ฉันมีเวลาเหลือเฟือเนี่ย โอเค ฮีโร่หนุ่ม สามารถ ถ่ายรูปที่ศาลา ชีหวง มั้ง ได้ในวันแรก และในตอนเที่ยงไปที่ท่าเรือ ทเวลลิงส์ ทีเนี้ยภาษาอังกฤษ เพื่อลิ้มรสอาหารหยินแฟมิลี่ <laughs> อันน่าดื่มด่ำ หลังอาหารกลางวันนั่งเรือไปที่ภูเขา เพื่อชมการแสดงตามสถานการณ์ของ การโจมตีสุดเซอร์ไพรส์บนหอคอยเสื้อผ้าเปื้อนเลือด ปวดปวดหัวกับการแปล ในวันที่สองฮีโร่หนุ่ม รุ่นเยาว์ จะได้สัมผัสกับวิธีการ ดับดาบ แบบโบราณในหุบเขาชำระคืนดาบ จากนั้นไปที่หุบเขาหล่อเทพเจ้าเพื่อเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์การตีขึ้นรูปอันโด่งดังของฉี ทิวทัศน์หาดทรายของเฟสัว เฟ ในตอนเย็น มีความสวยงามเป็นพิเศษ หลังจากชมแล้วคุณจะสามารถกลับไปที่เมืองเฉียนถังเพื่อพักได้ ในวันที่สาม เชี่ยวฉาสามารถไปที่เมืองเฉียวตัง เพื่อช้อปปิ้งได้ สำนักงานใหญ่เทียนยี่พาวิเลียน ร้านหนังสือเจียงหนาน และอื่นๆ ส่วนอยู่ในเมืองแนะนำให้รับประทานอาหารที่ร้านเซงกูโหล ซึ่งเป็นร้านอาหารชื่อดังสมัยซ่ง หลังอาหารเย็นคุณจะสามารถไปที่อาคาร หลิงยิ่งเพื่อชมการแสดง <laughs> โอเค เป็นแผนการเดินทางที่ดี มีกำหนดการแสดงที่ลี่ ตกลงเวลาเปิดการแสดงที่ หลิงยิ่งคือ เอ่อหนึ่ง สอง และสาม ทุกวัน ในจำนวนที่เป็นเรื่องยากในการซื้อตั๋วสำหรับการแสดงซูชิหากคุณมีแผนที่จะชมการแสดงให้แนะนำ ส่งนกพิราบมาจองล่วงหน้า โอเค สร้างแผนการที่ดี เดินทาง สร้างแผนการเดินทางให้ฉันหน่อย โอ้โห วันนี้ง่ายค่ะ ไม่มีอะไร ฟังนางพล่ามเนาะ แล้วก็ <laughs> จะได้แผนการเดินทางเพื่อไปเที่ยวนะคะ แล้วที่ไปวนตรงกลางนี่คืออะไร โอเค quest อันที่หนึ่งจบแล้วออกฉากนะคะ วันชีซี อ๋อ มันสำเร็จไปสองอันแล้วอะมา ทำไมถึงสำเร็จไปสองอันล่ะ แสดงว่า quest คู่รักที่ แต่งเพลงนั้นนะจบไปตั้งแต่เมื่อวานละ ก็จะเหลือสอง quest นะคะ อีก quest หนึ่งก็จะเป็น quest ตอบคำถามสองคน อันนี้ก็เหมือนเดิมไปจับคู่กับใครก็ได้เนาะ วันนี้ดู quest เพียงเท่านี้ค่ะ